ย โอ้
เอาจะเฮ็ดมันเลิกหิ้วเอาบ่ ป้าดา
ป้าในบ้านถอยของใหม่
รถเข็นห้ามไม่ได้เอาลงมา
ใส่เลยใช่ไหมนั่น
นะ
ใส่เลยใช่ไหมแว่นน่ะ
เอายัง
โอ้ยวันที่5นู่น
อ๋อนัดวันที่5
เอาล้อมาโหนนะ
เออเอาหิ้วไปบ่หิ้วไปดีกว่ามั้ง
เน่ๆรอนะ
ฮะ
เอาล้อมาโหน
คนน้ำคนน้ำคนน้ำ
เขาบอกเอา
อืม
อันนั้นของดวง
ส่วนรวมก็ออกส่วนตัวก็ออก
ของดวง
<laughs> เปียก